ข่าวด่วนครับทุกคน หลังจากกลายเป็นประเด็นร้อนแรงเมื่อวานนี้นะครับสำหรับนักร้องชอช้างที่ย้ายซบค่ายดังอย่างไหทองคำครับ ล่าสุดแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็แห่ save บอสโจนะครับ หลังจากที่เพจดังอย่างคนลูกทุ่งเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความครับ โดยเขียนข้อความเอาไว้ว่าบอสโจไลฟ์ฟาดเดือดนะครับ โทรมาสักนิดถ้าคิดเป็นมิตรกันนะครับ กลายเป็นประเด็นบานปลายแล้วหลังจากที่บอสโจโยมนินเนี่ยไลฟ์สดพูดถึงประเด็นการย้ายสังกัดของนักร้องในวง หากเป็นนักร้องฝึกหัดนะครับ ยังไม่ได้เซ็นสัญญา อันนี้ถือว่าไม่ผิดแต่ผิดนิดนึงนะครับ ตรงที่ไม่พูดความจริงบอกกันตรงๆเลย พร้อมยินดีสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมนั่นเองครับทุกคน ส่วนประเด็นเดือดที่เกิดขึ้นนะครับ มีการยกตัวอย่าง หากเป็นตนเนี่ยมีศิลปินใหม่มาอยู่ ก็จะยกหูถามต้นสังกัดเดิมสักนิดนะครับ ว่าแท้จริงมันคืออะไร อย่างน้อยก็เป็นการถามไถ่แจ้งเป็นมารยาทเพราะหากคิดถึงมิตรภาพที่ดีต่อกันในวงการเดียวกันนั่นเองครับ อันนี้ก็คือเพจคนลูกทุ่งนะครับ ได้เอามาลงเอาไว้นะเมื่อวานนี้นั่นเองครับทุกคนอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกคนแฟนคลับ FC เนี่ยก็แห่ save บอสโจกันเลยครับ เอาจริงๆนะสำหรับประเด็นนี้อุ้มอิ้ม คือเห็นด้วยกับข่าวมากๆ เพราะว่าอย่างน้อยแหละ ยกหูหาบอสโจสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะทุกคนนะจะได้ถามไถ่อาจจะถามสารทุกข์สุขดิบก็ได้เพราะว่าเด็กจากค่ายบอสโจใช่ไหมครับ ไป ย้ายไปค่ายหนูน่ะนะครับทุกคนและล่าสุดครับทุกคนในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ย ก็ออกมาโพสต์เช่นเดียวกันครับ บอกว่าต่างคนต่างทำมาหากินครับ อย่าดราม่าสร้างกระแสยึดพื้นที่สื่อ เอามวลชนแยกฝ่ายนะครับฮักกันไว้ดีกว่าซังกันครับ อย่าเยอะ <laughs> นี่ อันนี้คืออาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำได้โพสต์เอาไว้ครับทุกคนอ่ะก็มีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับกับอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับ ที่ได้โพสต์ข้อความแบบนี้นั่นเองครับทุกคนอ่ะอันนี้ก็คือเพจคนลุกทุ่งอีกเหมือนเดิมครับ โพสต์เอาไว้ว่าประจักษ์ชัยวอนอย่าดราม่าสร้างกระแสนะครับประจักษ์ชัยไหทองคำโพสต์แล้วหลังเป็นประเด็นร้อนในช่วงเย็นที่ผ่านมา ต่างคนต่างทำมาหากินดีกว่าวอนอย่าดราม่าสร้างกระแสแยกฝ่ายนะครับ รักกันไว้ดีกว่าเกลียดกันเนาะแถมงานนี้ยังมีปิดท้ายด้วยว่าอย่าเยอะแรงชัดจัดจริงนะ อันนี้ทางคนลูกทุ่งได้โพสต์เอาไว้ นะครับทุกคนมีความเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ ส่วนตัวอิ่มข่าวกระแสนะทุกคนถ้าในความเป็นเราเนาะอันนี้คือพูดในความเป็นกลางเลยอะถ้าเราแบบ เป็นอาจารย์ประจักษ์ชัยอะ เรายกสายหา ถามหาบอสโจสักนิดนึงเนาะทุกคนเพราะว่าอย่างน้อยแหละเขายืนยันแน่ชัดแหละ อย่างน้อยก็อยู่ในวงการเดียวกัน แล้วก็เราเคยเห็นทางด้านบอสโจแล้วก็อาจารย์ประจักษ์ชัยเนี่ยเคยไปทานข้าวด้วยกันด้วยนี่ใช่ไหมครับเหมือนจะมีโปรเจกต์ร่วมกันด้วยใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ทีนี้พอเห็นมีข่าวแบบนี้เนี่ยหรือมีเด็กย้ายเข้าไปเนี่ยยกสายถามนิดนึงก็ยังดีนะทุกคนอย่างตัวแบบ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่าง คนที่อยู่ข้างนอกเองเนี่ยเวลาจะเข้าไปหลังห้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขายังยกสายหาบอสโจเลยเนาะว่าบอสโจอยู่ไหมเข้าไปได้ไหมแต่อันนี้คือเขาอยู่ในวงการเดียวกันน่ะแล้วค่อนข้างที่จะ สนิทกันเหมือนที่อาจารย์ประจักษ์ชัยเคยพูดไงฮะในไลฟ์สดบอกว่าก็สนิทชิดเชื้อกันกับทางด้านบอสโจใช่ไหมครับมีอะไรก็แท็กหากันตลอดอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอาจารย์ประจักษ์ชัยพูดแบบนี้เนาะอุ้มมองว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบควรยกหานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นบอสโจก็นะ ก็พูดกลางไลฟ์สดแล้วนะครับว่าประเด็นที่เกิดขึ้นก็นะอาจารย์ประจักษ์ชัยเนี่ยไม่ได้โทรถามแต่อย่างใด นะครับไม่ได้ถามเลยหรือว่าไม่ได้มีการคุยกันหลังบ้านเลย เหตุผลที่บอสโจต้องออกมาไลฟ์สดเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าหนึ่งเลยปกป้องตัวเองเพราะว่ามีคนเนี่ยก็มีมาหลายคอมเมนต์หลาย คนบนโลกโซเชียลแหละบอกว่าอาจเตรียมกันไว้ก่อนหรือเปล่าใช่ไหมครับเตรียมกับบอสโจหรือเปล่าอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าเพราะว่าหนึ่งเลย เหมือนกับอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำกับบอสโจเนี่ยเคยไปทานข้าวด้วยกันมาก่อนก็คงรู้กันแหละ นะครับอันนี้คือมีคนคิดแบบนี้จริงๆนะครับมีคนคิดแบบนี้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ว่า พวกเราสร้างประเด็นขึ้นมานะ FC สร้างประเด็นขึ้นมาเขาคิดแบบนี้จริงๆบางส่วนก็คิดบางส่วนก็ไม่คิดก็แล้วแต่บุคคลที่ เขาเรียกว่าอะไร มีใช้วิจารณญาณนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในยุคนี้มันใช้วิจารณญาณไม่ได้ไงคนเนี่ยต้องการความจริงถูกไหมครับบอสโจก็เลยได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจง แล้วทีเนี้ยในส่วนของนักร้องชอช้างเนี่ยอุ้มอิ่มข่าวกระแสอันนี้เนาะความรู้สึกส่วนตัวเลยอันนี้เอาเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะแล้วก็คิดว่าคนหลายคนเนี่ยคิดแบบอุ้มอิ่มข่าวกระแสว่ามันเร็วเกินไป นะครับมันเร็วเกินไปมันก็เลยทำให้สังคมแบบรับไม่ได้คือถ้าในทางที่ดีนะทิ้งช่วงก่อน สัก 1-2 เดือนอันนี้ไม่น่าเกลียด 1-2 เดือนน่ะอันนี้ถือว่ายังเร็วอยู่นะเพราะว่าคือการแบบที่คุณมาบอกกับสังคมว่าไปดูแลคุณแม่กับ ไปเรียนใช่ไหมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่รู้หรอกว่าไปเรียนจริงหรือว่าคุณแม่ป่วยจริงคุณแม่น้องอาจจะป่วยจริงแต่ทีเนี้ยพอมันเกิดแบบนี้สังคมคือเขาตัดสินไปแล้วไงฮะสังคมคือมองแค่ ทำไม ไปไหว้บอสโจ บอกว่าคุณแม่ป่วยไม่กี่วันที่ผ่านมาทำไมมาย้ายซบค่ายไหทองคำคือทั้งหมดทั้งมวลน้องอาจจะไม่ผิดเพราะว่าน้องอาจจะพูดความจริงกับการไปเรียนแล้วก็กับการไป ดูแลคุณแม่ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลคือเร็วเกินไปเท่านั้นเองครับทุกคนไม่มีอะไรมากเลยเร็วเกินไปแล้วก็ทางด้านอาจารย์ประจักษ์ชัยหรือนายห้างประจักษ์ชัยเนี่ยไม่ได้โทรถามบอสโจก่อนนิดนึงก็ยังดีนะทุกคนเป็นมารยาทเนาะ เราก็คิดว่าแบบนั้นเนาะเป็นมารยาทนิดนึงนั่นเองนะครับทุกคนก็ สำหรับเรื่องนี้ก็ขอให้คืออยากให้คนในสังคมแล้วก็คนในวงการเดียวกันน่ะรักกันแหละทุกคนเนาะก็คืออาจจะแบบผิดเวลาไปนิดนึงเท่านั้นเองนะครับในส่วนของอุ้มอิ่มเนาะ นะครับหลายคนบอกว่าอุ้มอิ่มพอแล้วนะกับการนำเสนอข่าวนี้ก็มีคนติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับอุ้มอิ่มก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนได้ทราบกันเนาะเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้น นะครับซึ่งตอนนี้ก็ นะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังแบบ กลายเป็นประเด็นร้อนแรงบนโลกโซเชียลนะ ต้องบอกแบบนี้นะครับทุกคนกลายเป็นประเด็น ร้อนแรงบนโลกโซเชียลเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้คือเพจคนลุกทุ่งเพจดังอ่ะเขาก็ได้มาทำข่าวนะตอนนี้แล้วก็คิดว่านะ เพจคนลุกทุ่งนี่คือเร็วที่สุดแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวก็มีพอบอสโจเข้ามา on tour กทมเดี๋ยวเรื่องนี้ก็แดงขึ้นอีกถูกไหมฮะ นะเดี๋ยวเรื่องนี้ก็แดงขึ้นอีก นะครับก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ฝากทุกคนด้วยก็แล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มอีกเช่นเคยนะครับมีข่าวชัดจัดเต็มอิ่มจะรีบมานำเสนอกับทุกคนเลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้อ่ะฝากพ่อแม่ FC ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Facebook ของอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสส่วนตัวนะครับฝากด้วยนะ Facebook นี้นะครับอ่ะ เป็นเฟซส่วนตัวอุ้มอิ่มนะครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะอันนี้ นะครับใครอยากรู้ลึกรู้จริงนะครับอุ้มอิ่มก็พรุ่งนี้จัดรายการนะครับเดี๋ยวจะไปพูดในรายการนะครับ มวลซืนขึ้น103เนาะกับประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันสำหรับพรุ่งนี้นะครับไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ครับ